พอเห็ดแดงค่ะพี่น้อง เห็ดกอแดงเด้อจ้ะ ดอยตันแห้งพี่น้องไม่ได้ตั้งกล้องด้วยจ้ะแล้วก็ฝนก็ตกแห้งน้ำค่ะพี่น้อง อืมงามขนาดพี่น้อง สวัสดีค่ะพบกับช่องลินดาพาลุยค่ะวันนี้สาวลินดาพาพี่น้องขึ้นเขาหาเก็บเห็ดเนาะค่ะเพราะว่าไม่ได้กรีดยางค่ะพี่น้องเมื่อคืนนี้ฝนตกแต่ก็ตอนนี้ก็ยังตกอยู่ค่ะตกเบิดมือเลยค่ะพี่น้องทีไหนเขาก็ไปลุ้นน้ำกันเนาะค่ะว่าจะได้เห็ดบ่ค่ะพี่น้อง ไปรับชมน้ำกันเลยค่ะ ตกแห้งเขาแห้งเขาเด้อค่ะพี่น้องวันนี้ก็อาจจะได้ทายแน่ไม่ได้ทายแน่นะจ๊ะ เพราะว่าฝนตกแห้งขนาดนะคะอยู่เทิงดอยค่ะพี่น้อง นี่ก็ขึ้นเขาสูงเด้อค่ะพี่น้องขึ้นเก็บเห็ดจ้ะ ดอยตันแห้งพี่น้องไม่ได้ตั้งกล้องด้วยจ้ะแล้วก็ฝนก็ตกแห้งน้ำค่ะพี่น้อง งามคักงามแน่พี่น้อง อุ๊ย ดอยสั้นแห้งด้วยจ้ะ ขอเห็ดแดงใหญ่ด้วยค่ะ มันนี่ก็ฝนตกแห้งค่ะพี่น้องสาวลินดากับพ่อได้ทายปันไดเนาะจ้ะ ค่ะจะได้ก็ไปลุ้นน้ำกันค่ะพี่น้องจะได้หลายโบมานี่เนาะ เห็ดแดงด้วยค่ะพี่น้องเห็ดกอแดงไงค่ะ มันนี่สาวลินดาขึ้นดอยใหญ่พี่น้องฝนตกแห้งอีหลีจ้ะ ขอเห็ดแดงค่ะพี่น้อง อันนี้ก็
บ่ได้ไปปลูกเลยเนาะ
สุดดอยแล้วค่ะพี่น้องนี่ก็ย่างกลับขึ้นจ้ะ ตอนนี้ก็เปียกเบิดทุกคนแล้วค่ะพี่น้อง ทีมงานเขาก็เปียกเบิด
เอาเวลาเขาไปต้มใส่
มาเบิ่งเห็ดค่ะพี่น้อง
ไปต้มใส่ถุงแหม
จะย่างกลับคืนนะจ๊ะ
บาทนี่ยามกินยามนั่นแหม บ่บ่
เต็มตาทุกคนแล้วค่ะพี่น้อง
รถบ่เปลี่ยนรถเลยเด้ แม่แดงนี่นะ เขา
พอเห็ดแดงค่ะพี่น้อง เห็ดกอแดงเด้อจ้ะ ป้าดดอกงามอีหลี ดอกสวยๆเลยจ้ะ ดอยตันเด้อค่ะพี่น้องฝนกระตกเนาะตอนนี้นะก็เลย ต้องเก็บเลยค่ะ เดี๋ยวค่อยตัดตีนที่หลังเด้อค่ะพี่น้องดอยสั้นแห้งค่ะ เห็ดปวกค่ะพี่น้อง เห็ดปูเห็ดปวกหมูนึงนะจ๊ะ นี่ก็อยู่ที่เทิงเขาค่ะพี่น้อง เก็บเห็ดดอยใหญ่มันนี่ฝนตกขนาดเลย โงกเลยจ้ะพี่น้อง ว้าดอกงามอีดี ถ้าเขามาได้เสาร์ที่พอหลายอยู่เนาะยายพรเนาะ ทางนั้นก็แม่นด้วยจ้ะ นี่จะดอกงามๆ พ้อเห็ดกอแดงค่ะพี่น้อง เป็นหมู่เลยค่ะคุณนะ เต็มไปเบิดจ้ะพี่น้อง นี่ก็แม่นจะเป็นจุ่มเลยพี่น้อง แล้วเราจะเลือกเอาดอกที่มันแข็งเด้อจ้ะ เต็มไปเบิดค่ะพี่น้อง ไปเก็บนำกันจ้ะ อืมงามขนาดพี่น้อง นี่ก็แม่นจ้ะ นี่ก็แข็งอยู่จ้ะพี่น้อง เอาไปนึ่งจ้ะ ดอกบานก็จะไปนึ่งเด้อจ้ะ นี่ก็เลือกเอาดอกงามๆค่ะพี่น้อง ดอกเริ่มเฒ่าก็บ่เอาเนาะ เพราะว่าเดินทางไกลจ้ะ ดอกนี้ เต็มตะกร้าพอดีพี่น้อง มื้อนี้แดงกับขาวล้วนจ้ะ ป๊าด งามขนาดพี่น้อง แบกเห็ดเมือค่ะพี่น้อง ถือบ่ไหวแล้วตอนนี้ อันนี้ก็หาบเมือ
ความอยู่ก็อยู่นี่ ย่านไม่นะ ยังหาบเห็ดเนี่ยนะ
หาบเห็ดเมือค่ะพี่น้องตอนนี้
ได้หลาย
เต็มตาทุกคนจ้ะ ค่ะ ผลงานของเฮามื้อนี้ก็ได้เต็มตาทุกคนนะคะ ส่วนคลิปนี้ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้สาวลินดาหน่อยเด้อค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะพี่น้อง ส่วนคลิปนี้สวัสดีค่ะ